สวัสดีครับ นะครับ กิ๋นข้าวกับลุงหนานครับ วันนี้มีสัพป๊ะนะครับ มีสัพป๊ะ นะ มีเมนูสัพป๊ะเลยนะครับ เนาะ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตขยับกล้อง นะครับ อันนี้ในถุงนี้ซ่าปี๋ครับ ซ่าปี๋ ซ่าบะเขือใส่ปี๋ ซ่าปี๋ใส่บะเขือเนาะ เหมือนกั๋นหมดนะครับ แล้วก็เนี่ย ใก้ๆ นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ของโยงโยก <laughs> มีผัดกะเพรานะครับ หมูนึ่งเนาะ อันนี้ก็ผ้าจีนนะครับ กิ๋นกับข้าวเจ้านี้ มา ใส่ด้วยกั๋นนะครับผม ครับผม ครับผม จะต้องเอาน้ำมาวางไว้ น้ำตำ น้ำเหนาะ เดี๋ยวมันแก๊น ข้าวเจ้า เอา เก็บของเรียบร้อย ใส่เลยนะครับผม นั่งดีๆ กิ๋นข้าวงามๆ แมงกะพรุน โอเค ใส่เลยนะครับผม กี่นาทีละ 1 นาทีกว่าละ ใส่หื้อหันๆ นะครับ บ่ได้ลงคลิปมาเมินนะครับ สำหรับคลิปกิ๋นข้าวเนาะ เป๋นไงบ้างครับ ช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิด จังหวัดเชียงใหม่ หนาแน่นขึ้นนะครับ หนาแน่นขึ้นเยอะมาก หลายหมู่บ้านต้องล็อกดาวน์แล้วนะครับ คนเป๋นนักขึ้น นี่อาณาบริเวณรอบๆ ตี้ทำงานตี้เยียะก๋านนะครับ ก็เป๋นกั๋นนะครับ พี่ๆ น้องๆ ตี้ตามชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท็อปปิ้ง นะครับ ช่วงนี้นะครับ เป๋นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ หลายตี้หลายตางก็งานนะครับ ก็หยุดกั๋นไปนะครับ ป้อก๊าแม่ก๊าหลายๆ คนก็ได้ปิดร้านปิดอะหยังกั๋นเนาะ นะครับ ก๋านเงินสะดุด ก๋านงานสะดุด ก๋านเงินก็ชะงัดนะครับ เข้าใจ๋นะครับ หลายคนจะต้องกิ๋นต้องใจ๊ ภาระหนี้สินก็หนักขึ้นนะครับ บ่ใจ้ว่าโควิดมาแล้วหนี้สินมันหายนะครับ มันยิ่งเพิ่มพูนทวีขึ้นนะครับ เข้าใจ๋นะครับ เข้าใจ๋คนตี้เป๋นหนี้ มันบ่ม่วนครับ กิ๋นบ่อิ่ม นอนบ่หลับ พักผ่อนบ่เต็มตี้นะครับ เครียด หลายคนหลายท่านหาตางออก โดยก๋านจะฆ่าตั๋วต๋ายนะครับ ท่านกึ๊ดผิดนะครับ เพราะสิ่งตี้ท่านทำอยู่นะครับ กึ๊ดว่าจะทำอยู่เนี่ย ก๋านฆ่าตั๋วต๋ายเนี่ย มันบ่ใจ้ตางออกตี้ดีนะครับ ใช่ มันเป๋นตางออกสำหรับท่าน แต่คนตี้อยู่ตังหลังนะครับ ลูกๆ หลานๆ ผัวๆ เมียๆ เนาะ นะครับ ต้องฮับภาระฮับหนี้แหมนะครับ ท่านจะทิ้งภาระหื้อเขาเหล่านั้นหรือ เนาะ ถ้าอยากมีโปรเจกต์ดีๆ นะครับ ตี้มานำเสนอนะครับ อยากให้ท่านได้เปิดใจ ลองศึกษาไปก่อนนะครับ เฮามีทางเลือกละ นะครับ เฮามีทางเลือกละ เฮามีต้องเสียแล้วนะครับ ลองดูครับ ลองดูนะครับ อ้ายหนานอยากจะช่วยทุกคนนะครับ อย่างน้อยๆ เนี่ยมีรายได้ กิ๋นอยู่เป๋นวัน เป๋นวัน เป๋นวันนี่ก็ดีละ อยากหื้อลองเปิดใจ๋และศึกษาก่อนนะครับ บ่ต้องเจื้ออ้ายหนานทั้งหมดนะครับ 100% แต่อยากหื้อไปศึกษาข้อมูลให้มันแน่นอนก่อนนะครับ เมื่อท่านเห็นว่าดีแล้วนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แล้วหนานจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เราจะต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้นะครับ สถานการณ์นี้นะ สู้ไปด้วยกันนะครับ ตังลุ่มนี้ก็มีลิงก์นะครับ และหนานจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สำหรับท่านขาช็อปนะครับ
ภาษีแล้วหรือยัง
ยังเลยครับพี่แมน ยังเลย
จ้า ขนาดภาษี จ้าได้จ้าว่ะ
ว่าอั้น
โอ้โห เนี่ยหา อ๋อ เปิ้นเอานี่มาหื้อนะ
ว่าอั้น รปภ. รปภ. ป้อมน้ำละ 3 วันก่อนพี่
ลุงแล้วตัวมาหื้ออะ
รปภ. ป้อมน้ำละ 3 วันก่อน แม่งเข้าครับ
แม่กำลังเรียนใช่ไหม
ลุงเดชเมือบ้านครับ ไปอันถ่ายบัตร
ลาแล้วเหรอ
ครับ
ลาของเด็กอ่ะ
เอานี่มาครับ เดี๋ยวออกไปเจ้าครับ
แล้ววัดน่ะ
เที่ยงปุ๊บก็ออกไปเลย
แล้ววัดน่ะ
นั่นแหละครับ แมลงแมงวันก็เยอะ เนาะ เข้าใจนะครับ โอเคแล้วนะครับ อุปกรณ์นะ แล้วจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับ คนที่ช้อปปิ้ง ชอบช็อปนะครับ มี เว็บไซต์ที่ ท่านเข้าไป ซื้อของผ่านเว็บไซต์นะครับ ท่านจะได้เงินคืน นะครับเว็บพันล้านเนาะ งั้นทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สิ่งดีๆอยากจะนำเสนอให้ทุกท่าน อยากช่วยทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันครับ จะตัดสินใจทำอย่างก็ตามนะครับ อันไหนอย่างทุกท่าน ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเนาะลงมือทำนะครับ มันจะ ได้แบบเสี่ยง นะครับ เงินกู้วันนี้ก็หายากละ เนาะ นักล้ำไป <laughs> นึกว่าจะเสี้ยง มันเสี้ยงแล้วกัน หมูนึ่ง ขออนุญาตใช้มือ นี่จะไว้ให้นกนะครับ อิ่มแล้ว เอาละครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ปะกั๋นในคลิปหน้าใหม่นะครับ ถ้าสนใจ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ครับ ครับ ครับ